ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบ กองคาราวานน้ำมันของอาณาจักรทะเลทราย คนงานและทหารอยู่ในสโตนแคนยอนทำงานหนักในการก่อสร้างและการรักษาความปลอดภัยสาธารณะ ร็อบบีและลินเลียนเดินไปรอบๆหุบเขาขุนนางที่เดินทางมายังเดินรอบหุบเขาสองสามวง จากนั้นพวกเขาก็พร้อมที่จะกลับไปที่เมืองเวสไว กลุ่มคนกลับไปที่รถไฟและนั่งลงอย่างสง่างาม เหล่าขุนนางหยิบถ้วยชาขึ้นมาอีกครั้ง และผู้ควบคุมรถไฟกำลังจะเริ่มต้นรถไฟอีกครั้ง ในขณะนี้รถถังขนาดใหญ่ของเอลซี่ขยับอย่างกระทันหันแคนนูลัสหมุนและเล็งไปทางด้านเหนือของหุบเขา ทหารที่อยู่รอบตัวเขาก็ตื่นตัวเช่นกัน มีคนตะโกนมาว่าคนเหนือเยอะเป็นกลุ่มใหญ่ ส่งคนไปดู ให้ฉันใช้ทักษะการตรวจจับเพื่อดู อ่ามันไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นกองคาราวาน มันคือกองคาราวานจากอาณาจักรทะเลทราย จากครอบครัวของมอต้า ร็อบบีมีความสุขที่ได้ยินเช่นนั้น แต่ตอนนี้เขาอยู่ในรูปของร็อบบีสมิธดังนั้นจึงไม่สะดวกสำหรับเขาที่จะออกไปพูดคุย เขาต้องขยิบตาให้นู่หลุนที่อยู่ข้างๆฝ่ายหลังเข้าใจและกระโดดออกไปทันที เขาพูดเสียงดังว่า ถ้าเป็นเรื่องทางการทหารปกติแล้วผู้บัญชาการเอลซี่จะเป็นคนจัดการ แต่เนื่องจากเป็นเรื่องธุรกิจฉันจะรับกลุ่มธุรกิจนี้ไว้ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หันกลับมาและโบกมือให้รถไฟ กองเต้ร็อบตามฉันมาเรียนรู้การทำธุรกิจ ร็อบบีรู้ว่าในความเป็นจริงเขากำลังจะขอให้เขาติดตามและเป็นประธานอย่างลับๆ แต่เขากลัวว่าหากทำเช่นนั้นจะเป็นการเปิดโปงตัวตนของร็อบ ดังนั้นเขาจึงโทรหากองเต้ทุกคนรู้ว่ากองเต้ไม่มีสมองเลย ร็อบยิ้มและดึงกองเต้ทั้งสองกระโดดลงจากรถไฟพร้อมกันและตามนู่หลุนไป ไม่นานกองคาราวานแห่งอาณาจักรทะเลทรายก็มาถึงเบื้องหน้าพวกเขา กองคาราวานนี้มีลักษณะเป็นทะเลทรายอย่างชัดเจน และสินค้าทั้งหมดถูกบรรทุกโดยอูฐขนาดใหญ่ พ่อค้าล้วนสวมผ้าคลุมศีรษะและไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของพวกเขาได้ พวกเขาสามารถเห็นได้จากพื้นผิวของครอบครัวที่ปักบนเสื้อผ้าของพวกเขาว่ามาจากครอบครัวของมอต้า คนกลุ่มนี้ไม่คาดคิดว่าจะมีคนจำนวนมากในสโตนแคนยอนและมีรถแปลกๆครั้งสุดท้ายที่พวกเขามาที่นี่ มันไม่ใช่แบบนี้ พ่อค้าตกใจแต่พวกเขาก็จำนูโอลันและเอลซี่ได้ในทันที หลังจากการขนส่งน้ำมันหลายครั้งไปยังเวสไวทาวมันก็ยากที่จะไม่รู้จักสองคนนี้ ต่อหน้าพวกเขาชายวัยกลางคนที่มีผ้าคลุมหน้ากระโดดลงจากหลังอูฐและคำนับพวกเขา เรามาจากอาณาจักรทะเลทรายและกำลังส่งน้ำมันไปยังเมืองเวสวิน นู่หลุนถามด้วยรอยยิ้มโดยที่ร็อบไม่ได้ถาม คราวนี้คุณขนน้ำมันไปเท่าไหร่ ครั้งนี้เราส่งมอบไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาร์เรล เอ๋เลขอะไรแปลกๆหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาร์เรล ทำไมไม่สองร้อยบาร์เรลและปริมาณก็น้อยเกินไป เท่าที่หน่วยหลุนรู้น้ำมันคือชีวิตของรถไฟขบวนใหญ่ ก็อดฟาเธอร์ขัดสองอย่างไม่ได้น้ำมันกับน้ำมันหากไม่มีสองสิ่งนี้เครื่องยนต์ก็จะไร้ประโยชน์เหลือเพียงเครื่องจักรไอน้ำที่หนักและใช้งานยาก ก็อดฟาเธอร์ยังไม่ได้เอาเครื่องจักรไอน้ำออกจากถังของเอลซี่ เพราะเขาไม่ชอบเครื่องจักรแบบนั้นมากนัก นอกจากนี้เขายังกล่าวอีกว่าเครื่องจักรไอน้ำคือน้ำตาแห่งกาลเวลาซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก และถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าใช้มัน พ่อค้าจากทะเลทรายพูดอย่างงุ่มง่าม อย่างที่คุณทราบการขนส่งน้ำมันไม่สะดวกมากเราปีนภูเขาและแม่น้ำมาตลอดทาง ครั้งนี้เราขนส่งได้เพียงสองร้อยบาร์เรลเท่านั้นเราพบสัตว์ประหลาดในต้นสนดำโดยไม่คาดคิด ภูเขาอันที่จริงเมื่อสองวันก่อนเราถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดบนท้องถนน และน้ำมันก๊าซสองถังถูกจุดไฟและเผาไหม้โดยคบเพลิงที่สัตว์ประหลาดขว้างออกมา โชคดีที่เราเตะถังน้ำมันที่ลุกไม่ออกไปได้ทันเวลาและไม่ระเบิดถังน้ำมันอื่นไม่งั้นก็จบ สัตว์ประหลาดออกอาละวาดขนาดนั้นเลยเหรอ ร็อบขมวดคิ้วสัตว์ประหลาดสามารถโบกมือได้แต่พวกมันไม่สามารถทำลายท่อจ่ายน้ำมันของเขาได้ โจมตีแบบนี้โดนตีแน่รู้ไหม ในขณะที่เขากำลังคิดเรื่องนี้อยู่ เขาก็ได้ยินเสียงเอลซี่ตะโกน คุณถูกโจมตีระหว่างทางจากคริสตัลแคนยอนถึงที่นี่หรือเปล่า ไปกับฉันไปจัดการกับสัตว์ประหลาดพวกนั้นกันเถอะ เอลซี่รีบวิ่งออกไปพร้อมกับทหารสามร้อยนายด้วยความคึกคะนอง พ่อค้าจากทะเลทรายมองไปที่กองทหารที่อยู่ไกลออกไปและรู้สึกโล่งใจ ถ้าเอลซี่สามารถกำจัดมอนสเตอร์ได้เขาก็จะปลอดภัยมากขึ้นระหว่างทางกลับบ้าน เขาพูดกับเขาว่า คุณนูเอลุนคุณกำลังทำอะไรอยู่ในสโตนแคนยอน แล้วรถเหล็กคันใหญ่ข้างๆคุณล่ะ นี่มันอะไรกันอีกแล้ว นู่หลุนยิ้มแต่ไม่พูดอะไรเขาแสดงสีหน้าที่เข้าใจยาก จนกระทั่งร็อบจ้องมาที่เขาเขาก็เลิกวางมาดสูงส่งและพูดกับพ่อค้าทะเลทรายว่าเอาละเนื่องจากมันยากจริงๆสำหรับคุณที่จะขนส่งน้ำมันและการขนส่งก็ยากกว่าสินค้าทั่วไปมากการเดินทางครั้งต่อไปของคุณจะจะง่ายกว่ามากคุณสามารถเดินน้อยลงอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบไมล์ พ่อค้าน้ำมันขนน้ำมันของคุณไปที่รถไฟขบวนใหญ่นี้เหลือไม่กี่ตู้แล้วเมื่อรถม้ามาถึงพวกเขากำลังขนวัสดุที่จำเป็นสำหรับการสร้างรางรถไฟในเหมือง หลังจากที่พวกเขาย้ายออกไปรถม้าก็ว่างเปล่าตอนนี้พวกเขาสามารถย้ายน้ำมันขึ้นถังแล้วถังเล่า น้ำมันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาร์เรล ปล่อยให้อูฐและกองคาราวานของคุณพักผ่อนในสโตนแคนยอนคุณพาบริวารสองคนไปกับเราที่เมืองเวสไวเพื่อไปหาก็อดฟาเธอร์ อะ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 พ่อค้าทะเลทรายสับสนมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขาถูกนูโอลันดึงเข้าไปในรถไฟขบวนใหญ่และกดลงบนเก้าอี้ รถไฟจึงสตาร์ทและขับออกจากสโตนแคนยอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาอดไม่ได้ที่จะกรีดร้องด้วยความประหลาดใจ ว้าวรถคันใหญ่คันนี้สุดยอดมาก นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมของก็อดฟาเธอร์จากเมืองเวสวิน แน่นอนว่ามันน่าทึ่งมากคุณเคยเห็นก็อดฟาเธอร์ทำสิ่งที่ไม่น่าพิศวงออกมาบ้างไหม พ่อค้าทะเลทรายตกตะลึงกับสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่และไม่สามารถพูดอะไรได้มาเรียนซึ่งนั่งอยู่ในรถม้าคิดกับตัวเองว่ารถไฟขบวนใหญ่นี้สุดยอดจริงๆเมื่อฉันมาที่นี่ฉันสามารถนำรถบรรทุกสินค้าคันใหญ่มาและเมื่อฉันกลับไปฉันก็สามารถนำรถบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ไปด้วยถ้าคาราวานตกลงเรื่องเวลากันไว้รถไฟจะรับสินค้ากลับไปกลับมาทุกครั้งจะได้ไม่ว่างจะได้สะดวกในการซื้อและจัดส่งในคราวเดียวกันด้วยวิธีนี้ฉันรู้สึกว่าราคาของสินค้าจำนวนมากจะต้องถูกคำนวณอีกครั้ง ท้ายที่สุดแล้วค่าใช้จ่ายในการขนส่งไม่ควรถูกประเมินต่ำเกินไปและหลังจากใช้รถไฟขบวนใหญ่นี้ค่าใช้จ่ายในการขนส่งก็น้อยลงมาก ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คุณเป็นนักเดินทางหรือไม่ หัวใจของมาเรียนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเย็นวันนั้นเมื่อร็อบบีกลับมาที่เวสไวทาวเขาทำความสะอาดเครื่องสำอางนั่งบนเก้าอี้หินอย่างเกียจคร้านและออกไปตกปลาด้วยคันเบ็ดหลังจากนั้นไม่นานเขาเห็นมาเรียนลื่นล้ม เจ้าพ่อ มาเรียนยิ้มและนั่งตรงข้ามกับโต๊ะหินของร็อบบีวันนี้ฉันขึ้นรถไฟขบวนใหญ่ฉันไปที่สโตนแคนยอนและมองไปรอบๆฉันรู้สึกว่ารถไฟขบวนใหญ่นี้พิเศษมากขึ้นเรื่อยๆโอ้จริงเหรอร็อบยิ้มและพูดว่าฉันดีใจที่คุณชอบแต่คุณลูกสาวของพ่อค้ามาที่นี่เพื่อบอกฉันเป็นพิเศษว่ากำลังพูดอะไรอยู่คุณอยากเล่นกับตั๋วใบใหญ่ไหม มาเรียนหัวเราะเบาๆและพูดว่าแน่นอนฉันไม่สามารถซ่อนอะไรจากก็อดฟาเธอร์ได้ฉันอิจฉาเล็กน้อยฉันอยากสร้างทางรถไฟแบบนี้และทำมันขึ้นมา ช่างเป็นคนทะเยอทะยานฉันเกรงว่าคุณจะไม่รู้ว่ารถไฟขบวนนี้ต้องใช้เหล็กมากขนาดไหนแม้แต่ราชินีแห่งเวสแกรนก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้ ด้วยรอยยิ้มลึกลับบนใบหน้าของเธอมาเรียนกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยากจนแล้วครอบครัวของเราร่ำรวยพอๆกับราชวงศ์ เราพูดไม่ออกมาเรียนพูดต่อยิ่งไปกว่านั้นเราสามารถทำงานร่วมกับตระกูลขุนนางอื่นๆได้ตอนที่เราคุยกันบนรถไฟวันนี้ฉันได้ยินจากพ่อค้ารายใหญ่โพโบว่าเขาต้องการทำให้ธุรกิจรถไฟมีกำไรมากขึ้นด้วยถ้าครอบครัวของฉันร่วมมือกับโพโบเมืองหลวงจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นต้องใช้รถไฟหลายร้อยไมล์เพื่อสร้างรถไฟขนาดใหญ่ไม่น่ามีปัญหา คุณลงทุนไปมากเมื่อคุณล้มละลายคุณจะสูญเสียเงินทั้งหมดร็อบบี้กล่าวด้วยรอยยิ้ม มาเรียนยิ้มและพูดว่าคนที่จะสร้างทางรถไฟสายที่สององอาจเสียเงินทั้งหมดแต่อย่างแรก ฉันต้องเตือนคุณว่ารถไฟต้องเผาน้ำมัน และน้ำมันสามารถผลิตได้จากน้ำมันที่ขนส่งมาจากทะเลทรายเท่านั้น ในโลกนี้มีเพียงการเล่นแร่แปรธาตุของฉันเท่านั้นที่สามารถกลั่นน้ำมันให้เป็นน้ำมันก๊าซได้ และไม่มีใครสามารถทำได้คุณจะทำให้รถไฟขบวนใหญ่เคลื่อนที่ด้วยน้ำมันธรรมดาธรรมดาได้อย่างไร ฉันจะไม่ให้น้ำมันแก่คุณ มาเรียนกล่าวว่าเราไม่ต้องการเครื่องยนต์เราก็เลยไม่ต้องใช้มันฉันเห็นถังไอ้น้ำถังไอ้น้ำแบบนั้นก็ทรงพลังมากเช่นกัน ประเด็นสำคัญคือเชื้อเพลิงของมันคือถ่านหิน และนั่นชนิดเชื้อเพลิงได้ตามที่เราต้องการไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ร็อบหัวเราะและพูดว่าช่างเป็นผู้หญิงที่ฉลาดจริงๆ อืมฉันยอมรับว่าความคิดของคุณเป็นไปได้ รถไฟไอน้ำนั้นเหมาะสมกว่าจริงๆสำหรับการปีนต้นไม้เทคโนโลยีธรรมดา ตอนนี้เนื่องจากมีเพียงฉันเท่านั้นที่เล่นรถไฟแก๊สได้ ถ้าคนอื่นๆอยากเล่นควรใช้เครื่องจักรไอน้ำก่อนดีกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันอยากรู้ว่าคุณจะหาเงินอย่างไรโดยใช้รถไฟและรถไฟ มาเรียนหัวเราะเบาๆและพูดว่าฉันคิดอย่างรอบคอบแล้วรถไฟขนาดใหญ่นี้สามารถขนส่งผู้คนและสินค้าได้ ดังนั้นหากฉันมีรถไฟและรถไฟส่วนตัว ฉันก็สามารถสร้างรายได้ด้วยการเก็บค่าธรรมเนียมการขนส่ง คนคนหนึ่งสามารถเรียกเก็บเงินไม่กี่เหรียญเงินสำหรับค่าขนส่งถ้ารถไฟหนึ่งขบวนมีตู้โดยสารได้สิบตู้สามารถขนส่งคนได้ครั้งละหลายพันคน ใช้เวลาเดินทางเพียงเที่ยวเดียวก็ได้รับเหรียญทองคำหลายร้อยเหรียญ และมากกว่านั้นและการขนส่งสินค้าอาจแพงหูฉี่มาก คิดคำนวณดูตามน้ำหนักและร่างกายมีหลายวิธีที่จะได้กำไรจากพ่อค้าเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เธอยิ้มและพูดว่าฉันแค่ใช้ค่าก่อสร้างเริ่มต้นเท่านั้นจากนั้นฉันก็ไม่ต้องใช้อะไรอีก รถไฟขบวนนี้ใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนในการเรียกใช้ก่อนที่ฉันจะได้รับต้นทุนคืน จากนั้นฉันจึงจะทำกำไรได้เต็มที่ ฮ่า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 เป็นความคิดที่ดี ความหยั่งรู้ของเจ้านั้นเหนือกว่าบิดาของเจ้าแล้ว แต่เจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าหน้าที่การขนส่งจะกลายเป็นหน้าที่เชิงกลยุทธ์ที่สำคัญในกองทัพ ราชินีจะเต็มใจที่จะมีสิ่งที่ดีและเป็นยุทธศาสตร์ในมือส่วนตัวของขุนนางหลายคน มาเรียนยิ้มและพูดว่าถ้าเธอไม่ทำเราก็เชิญเธอเข้าร่วมกับเราได้ อย่างไรก็ตามเราลงทุนไปมากในช่วงแรกครอบครัวของเราสามารถลดต้นทุนและลดความเสี่ยงบางอย่างได้ ด้วยผู้ถือหุ้นแต่ละรายครอบครัวของเราสามารถลดต้นทุนและลดความเสี่ยงบางประการได้ ราชวงศ์จะควบคุมส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟด้วย และราชินีจะเปิดประตูให้กว้างขึ้นตามนโยบาย คุณคิดมากไปเองคุณเป็นนักเดินทางหรือเปล่า รอบถาม นักเดินทาง นั่นอะไรนะ มาเรียนถาม อืมยังดีที่เธอไม่เข้าใจ ร็อบยิ้มและพูดว่า ในเมื่อคุณไม่เข้าใจฉันจะสอนอะไรคุณเพิ่มเติมคุณสามารถใช้เงินที่คุณได้รับจากทางรถไฟสายแรกเพื่อสร้างทางรถไฟสายที่สอง คุณจะหาเงินเพิ่มพร้อมกับทางรถไฟสองสายไม่ได้เหรอ เมื่อคุณมีเงินคุณสามารถสร้างทางรถไฟอีกสายหนึ่งได้ จากนั้นทางรถไฟสามสายจะทำเงินได้มากขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทันใดนั้นการแสดงออกของร็อบบี้ก็จริงจัง ในที่สุดรถไฟของครอบครัวคุณก็จะครอบคลุมทั่วทั้งอาณาจักร และคุณจะกลายเป็นเจ้าพ่อการรถไฟที่ควบคุมอุตสาหกรรมการขนส่งทั้งหมด ตราบใดที่คุณกระทืบเท้าระบบขนส่งสินค้าของทั้งอาณาจักรจะสั่นสะเทือน นี่มันมากแข็งแกร่งกว่าเมืองถุงน่องผ้าไหมที่พ่อของคุณเล่น แมเรียน ร็อบหยิบลูกบอลคริสตัลพิเศษออกมาเพื่อใช้สื่อสารกับราชินีและกดหมายเลข เป็นเวลาเย็นแล้วและได้เวลาคุยโทรศัพท์ ทันทีที่โทรออกก็เชื่อมต่อได้ใบหน้าของราชินีปรากฏขึ้นจากลูกแก้ว ถ้าคุณมีอะไรจะพูดก็ลุยเลย ถ้าไม่มีอะไรก็วางสาย เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังแก้แค้นร็อบบี้สำหรับสิ่งที่เขาพูดเมื่อเธอรับโทรศัพท์ครั้งสุดท้าย ร็อบยิ้มและพูดว่าคุณผู้หญิงให้ฉันแนะนำพรสวรรค์ที่มีประโยชน์มากให้กับคุณ เธออาจจะเป็นรัฐมนตรีคนสำคัญของกิจการภายในในอาณาจักรของคุณในอนาคต ราชินีหันไปหาแมเรียนและพูดว่า โอ้ฉันรู้จักเธอเธอคือแมเรียนคอตันนักเรียนรุ่นน้องในแผนกผลิตอุปกรณ์เวทมนต์จากโรงเรียนเวทมนต์ เธอช่วยร็อบทำงานสร้างไอเทมเวทมนต์บางอย่าง เช่นเหมืองนี่เธอเป็นนักเรียนที่มีรสนิยมดีเกิดอะไรขึ้นเธอมีความสามารถอะไรอีกทำไมคุณถึงแนะนำเธอให้ฉันอย่างจริงจัง ร็อบพูดว่าคราวที่แล้วคุณไม่อิจฉารถไฟขบวนใหญ่ของฉันเหรอ เธอมีวิธีที่จะช่วยให้คุณออกไปได้ ยิ่งกว่านั้นเธอยังช่วยคุณกระจายทางรถไฟไปทั่วทั้งอาณาจักร เมื่อได้ยินเช่นนี้พระพักตร์ของราชินีก็เคร่งเครียดมากขึ้น เธอเป็นแค่นักเรียนของโรงเรียนเวทมนต์เล็กๆ เธอจะทำอะไรได้ แม้แต่ฉันยังทำอะไรมันไม่ได้ ร็อบยิ้มและพูดว่าคุณไม่มีทางเลือกคุณเอาแต่ใช้ทางรถไฟเป็นเครื่องมือในการทำสงคราม แต่คุณไม่เคยคิดที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์ ดังนั้นเมื่อคุณคิดสร้างทางรถไฟ คุณคิดแต่เพียงว่ามันจะมีราคาเท่าไหร่และเธอไม่สามารถจ่ายได้ในความคิดแรก อย่างไรก็ตามเด็กสาวคนนี้ไม่เพียงแต่คิดถึงค่าใช้จ่ายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงรายได้ด้วยวิธีการของเธอคุณสามารถใช้เงินน้อยที่สุดในการสนับสนุนทางรถไฟทั่วอาณาจักร ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง ถ้าคุณต้องการมัน ร็อบบี้หันไปหามาเรียนและพูดว่าบอกเธอว่าคุณคิดอย่างไร มาเรียนรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยที่ได้รับโอกาสในฐานะลูกสาวของพ่อค้าผู้มั่งคั่ง เป็นโอกาสสำคัญสำหรับเธอที่จะได้พูดคุยกับราชินีโดยตรง ถ้าเธอสามารถคว้าโอกาสนี้ไว้ได้ เธอจะบินไปสู่สวรรค์จริงๆ เธอรีบสงบสติอารมณ์เรียบเรียงความคิดของเธอในใจแล้วบอกแผนของเธอแน่นอนว่าครั้งนี้เธอจะไม่พูดคำว่าเชิญราชินีเข้าร่วม แต่เปลี่ยนเป็นเชิญราชวงศ์เข้าร่วม มันฟังดูสวยงามกว่ามาก ราชินีฟังอย่างระมัดระวังและไตร่ตรองในตอนแรกเธอพิจารณาเพียงทิศทางการขนส่งกองกำลังอาหารและอาวุธ เธอเพียงต้องการใช้มันแต่ไม่ได้หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากมัน ด้วยวิธีนี้เธอไม่สามารถสร้างอะไรได้เลย แต่ตอนนี้เธอได้ยินจากมาเรียนว่ารถไฟจะเปิดให้ประชาชนทั่วไป พวกเขาสามารถเรียกเก็บเงินค่าตั๋วรถไฟ ค่าขนส่งตั๋วรถไฟแล้วสร้างรถไฟขบวนที่สองทีละขบวนด้วยเงินที่ได้รับ หากยังเป็นเช่นนี้การจะครอบคลุมทั่วทั้งอาณาจักรก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ราชินีให้คำแนะนำแก่แมเรียน อย่างไรก็ตามพูดตรงๆผลผลิตของเหล็กและเหล็กตามไม่ทันมาเรียนพูดว่าฝ่าบาทฉันได้พิจารณาเหล็กและผลผลิตเหล็กแล้ว การสร้างทางรถไฟเราต้องการเหล็กและเหล็กจำนวนมาก ดังนั้นทางรถไฟสายแรกของเราอาจสร้างขึ้นระหว่างเมืองเวสไวและถนนไบรท์เพื่อเชื่อมระหว่างสองเมืองใหญ่ที่สำคัญทางรถไฟสายนี้ทอดยาวไปตามเชิงเขาแบล็กไพระหว่างทางมีสถานที่หลายแห่งที่เหมาะสำหรับการทำเหมืองแร่เหล็ก อีกในหนึ่งเหล็กที่ขุดได้สามารถขนส่งกลับไปที่ไบรท์โรดโดยรถไฟได้ใช่ไหมมาเรียนตอบว่าใช่ถนนสว่างและเมืองเวสไวต่างก็เป็นเมืองใหญ่ที่มีผู้คนจำนวนมาก ถ้าสร้างทางรถไฟระหว่างเมืองใหญ่ทั้งสองนี้ รายได้จากตั๋วที่เราจะได้มากที่สุดแน่นอน และค่าขนส่งจะขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเมืองเวสวินเป็นแหล่งผลิตสินค้าที่สำคัญในขณะนี้ ซึ่งมีทั้งน้ำตาลเหล็กถุงน่องไหมและของแปลกๆทุกชนิด ราชินีรู้จักก้นบึ้งของหัวใจว่าเมืองเวสวินและถนนสว่างเป็นเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างทางรถไฟสายแรก อย่างไรก็ตามปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้คือเมืองเวสวินไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเธอ แม้ว่าในนามเมืองเวสวินยังคงเป็นเมืองของเวสแกรนด์ เนื่องจากการมีอยู่ของรอบผู้ทรงพลัง เมืองนี้จึงอยู่นอกเหนือการควบคุมของพระนางโดยสิ้นเชิง มันลำบาก ทันใดนั้นร็อบบีก็หัวเราะเบาๆและพูดว่าฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ราชินีตะคอกและไม่พูดอะไร คุณกำลังคิดว่าในเมื่อเมืองเวสวินไม่ใช่ดินแดนของคุณ การสร้างทางรถไฟไปยังเมืองเวสวินก็แปลกใช่ไหม เมืองเวสวินเป็นดินแดนของฉัน ราชินีพูดอย่างดื้อรั้น คุณเป็นแค่คนไม่เชื่อฟังในดินแดนของฉัน และตอนนี้ฉันไม่มีเวลามาจัดการกับคุณ อันที่จริงมีคนไม่เชื่อฟังมากมายในดินแดนของฉัน และคุณไม่ใช่คนเดียวตัวอย่างเช่นหมู่บ้านเอลในป่าและคนแคระในภูเขาทางตะวันตกล้วนเหมือนกับคุณ อย่าคิดว่าคุณเป็นคนพิเศษเพียงคนเดียว อ๋อเข้าใจแล้วไม่เหนื่อยเหรอ ร็อบบี้พูดพลางยักไหล่ ปรากฏว่ามีคนเลวที่ไม่เชื่อฟังจำนวนมากในดินแดนของคุณ มันยากมากที่จะจัดการอาณาจักร ถ้าคนอื่นพูดแบบนี้ราชินีจะไม่แม้แต่จะขยับสีหน้าของเธอ อย่างไรก็ตามคำพูดของร็อบบี้ทำให้เธอรู้สึกมีก้อนในลำคอเธออยากจะร้องไห้และพูดช้าๆว่าคุณรู้สึกว่าฉันเหนื่อยด้วยเหรอฉันนึกว่าคุณจะล้อเลียนฉันแบบแปลกๆแต่คุณคงเห็นว่าฉันทำงานหนักแค่ไหนถ้าคุณเข้าใจจริงใจจริงว่าฉันทำงานหนักแค่ไหนทำงานอยู่ส่งเมืองเวสวินคืนให้ฉัน ร็อบคุณต้องการเมืองเวสวินไหมราชินีใช่ถ้าคุณต้องการมันจริงๆร็อบพูดเสียงยาวราชินีคิดว่าผู้ชายคนนี้กำลังจะร้องไห้อีกแล้ว แทนที่จะร้องไห้ตามที่ราชินีคิดเขากลับยิ้มและพูดว่าตกลง เมืองเวสวินเป็นดินแดนของคุณแต่มันเคยเป็นเมืองเล็กๆและคุณไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักแต่ตอนนี้มันได้พัฒนาแล้วเป็นเรื่องปกติที่จะจัดตั้งหน่วยงานบริหารส่งคนมาดูแล อะไรราชินีตกตะลึงร็อบยิ้มและพูดว่าคุณเห็นไหมมีงานบ้านมากมายที่ต้องจัดการในเมืองที่มีประชากรหลายหมื่นคนวันนี้เราต้องสร้างถนนพรุ่งนี้เราต้องสร้างสะพานและเมืองต้องสร้างต้องวางแผนต้องปลูกต้นไม้ซ่อมท่อระบายน้ำทำความสะอาดจ่ายตำรวจจัดหาอาหารให้นักโทษในเรือนจำรักษาคนสร้างสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าบ้านพักคนชรา เขาจดรายการงานบ้านยาวเหยียดในพริบตา จากนั้นพูดว่าเรื่องยุ่งๆพวกนี้จ่ายมาจากกระเป๋าเงินส่วนตัวของฉัน แม้ว่าฉันจะเป็นเจ้าของบ้านแต่เจ้าของบ้านก็ไม่มีอาหารเหลือ ฉันจะทำสิ่งต่างๆมากมายด้วยเงินส่วนตัวของฉันได้อย่างไร แน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ฉันจัดการกับพวกเขามันน่ารำคาญ เมื่อได้ยินเช่นนี้ราชินีก็หัวเราะไม่ได้ ข้าอยากจะบ่นมานานแล้วเกี่ยวกับความสามารถในการบริหารจัดการที่แย่ของท่าน ในเมืองเวสไวทาวขนาดใหญ่ไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลมันขึ้นอยู่กับการจัดการที่มืดบอดอย่างสิ้นเชิง เหลือตำรวจไม่กี่คนไว้คอยจัดการกองกำลัง มันเคยเป็นเมืองเล็กๆแต่ตอนนี้มีประชากรหนึ่งหมื่นคน ฉันไม่คิดว่ามันจะได้ผลใช่ไหม ร็อบบี้ยักไหล่ของเขาและพูดว่า เอาละฉันจะถามคุณว่าคุณต้องการหรือไม่ ฉันไม่สนใจว่าทีมบริหารของคุณจะรับผิดชอบเมืองนี้หรือไม่ คุณเห็นไหมว่าด้วยวิธีนี้เมืองเวสวินจริงๆเป็นของเธอช่างน่ายินดีเสียนี่กระไร ราชินีดีใจมากและอยากจะตอบว่าใช่ แต่เธอก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ท้ายที่สุดเธอจัดการกับกองกำลังต่างๆมาหลายปีดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหลอกเธอ เธอทุบโต๊ะแล้วพูดว่าคุณกล้าดียังไง ฉันเกือบตกลงที่จะโดนคุณหลอกถ้าฉันส่งทีมผู้บริหารมาที่นี่ ฉันจะส่งคนไปชิงเขตอำนาจของเวสไวทาวกลับคืนมาแต่จริงๆแล้วคนเหล่านี้ไม่สามารถเอาชนะคุณได้ คุณจะจับคอพวกเขาด้วยดาบดังนั้นพวกเขาจะทำงานให้คุณฉันจะไม่สามารถเอาคืนได้เมืองเวสวินแต่ฉันแค่ส่งเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวนมากไปช่วยคุณจัดการเมือง และคุณยังขี้เกียจอยู่บนเก้าอี้หินและสนุกไปกับมันต่อไปได้ ว้าว ร็อบหัวเราะคิกคักเป็นสัญลักษณ์และพูดว่าทุกๆครั้งในเวลานี้คุณจะฉลาดเป็นพิเศษ คือราชินีตะคอกด้วยความโกรธถ้าฉันใจง่ายขนาดนั้นฉันคงถูกฆ่าไปแล้วสิบเจ็ดหรือสิบแปดครั้ง ร็อบบี้กล่าวว่าแต่คราวนี้คุณคิดมากเกินไปจริงๆแม้ว่าทฤษฎีสมคบคิดชั่วช้าเหล่านั้นจะมีประสิทธิภาพมากในการคาดเดาแผนการของผู้คนแต่ก็ไม่มีความหมายสำหรับฉันถ้าฉันเป็นคนที่เอาดาบฟันคอใครบางคนและบังคับให้คนอื่นทำทำงานให้ฉันเมืองเวสไวจะมีสถานการณ์เช่นนี้หรือไม่ราชินีคุณลองคิดดูให้ดี ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ฉันเต็มใจไป ราชินีคิดอย่างรอบคอบดูเหมือนว่ามันจะเป็นจริง ร็อบไม่ชอบใช้กำลังข่มขู่ผู้อื่น กล่าวอีกนัยหนึ่งเขาไม่เคยใช้กำลังเพื่อคุกคามผู้อื่น ดูเหมือนว่าพลังของเขาจะมาจากการป้องกันและการบังคับขู่เข็ญเท่านั้น และเมื่อเขาต้องการให้ผู้อื่นทำอะไร เขาชอบที่จะเกลี้ยกล่อมผู้อื่นด้วยผลประโยชน์แน่นอนจากผลที่ได้ใครก็ตามที่ถูกเขาล่อลวงจะทำเงินได้ ตอนนี้ร็อบบีกำลังล่อลวงเธอเขาโยนเค้กชิ้นใหญ่อย่างเวสไวทาวออกมาซึ่งทำให้ราชินีอยากจะกินมันมาก แม้ว่าเธอจะไม่อยากยอมรับแต่เธอก็ต้องยอมรับว่าเมืองเวสวินได้กลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองสำหรับผู้ปกครองอาณาจักรแล้วเมืองเช่นนี้ย่อมเป็นเมืองที่พวกเขาอยากจะจับต้องให้มั่น พวกเขาสามารถพึ่งพาความสามารถทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของเมืองเพื่อควบคุมเมืองอื่นๆหรือแม้แต่อาณาจักรทั้งหมด ราชินีพบว่าเธอไม่สามารถต้านทานการล่อลวงได้ แม้ว่าเธอจะรู้ว่าร็อบบีมีแรงจูงใจซ่อนเร้นและวางแผนที่จะเอาพรสวรรค์ด้านการบริหารของเธอไปบางส่วน แต่ในใจของเธอก็ยังมีปีศาจพูดกับเธอซ้ำๆว่าถ้าเขาไม่มีแผนชั่วละลองดูสิ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่ต้องสูญเสียคนไม่กี่คน ในความเป็นจริงร็อบบีไม่เคยจำกัดการเข้าและออกของผู้คนจากเมืองเวสไวมันแน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารเหล่านี้จะออกมาได้หลังจากที่พวกเขาเข้ามา ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าพวกเขาจะถูกควบคุมตัวโดยเขา แม้ว่าเธอจะส่งคนมาก็ตามเพื่อเรียนรู้วิธีการของเวสไวทาวมันคุ้มค่าที่จะส่งคนไปที่นั่น เอาละตกลงตามนั้น ราชินีกล่าว ข้าจะส่งคณะผู้ว่าราชการและเลขา ไปจัดการบริหารเมืองเวสวิน นอกจากนี้ข้าต้องเตือนเจ้าว่าในเมื่อเจ้าบอกว่ามีเรื่องภายในมากมายในเมืองเวสวิน คนที่ข้าส่งไปจะต้องเก็บภาษีไม่อย่างนั้นจะพูดทำไม ร็อบบี้กล่าวว่า เยี่ยมมาก ฉันคิดว่าถึงเวลาจ่ายภาษีแล้วเราต้องใช้ภาษีนั้นในการก่อสร้างเมืองและจ่ายให้ตำรวจ มิฉะนั้นไม่ใช่เรื่องปกติที่เราจะพึ่งพาเงินส่วนตัวของฉันตลอดเวลา ฉันจะไปเตรียมคนของฉันให้พร้อม วันนี้จบกันที่นี่ ราชินีวางสาย มาเรียนรู้สึกประหลาดใจที่ได้ยินบทสนทนาระหว่างร็อบบีและราชินีเธอไม่คิดว่าก็อดฟาเธอร์จะมอบเวสไวทาวให้กับราชินีแต่เธอไม่ต้องการพูดอะไรอีกเป็นเวลาดึกมากแล้วเธอจึงโค้งคำนับเขาและจากไป จนกระทั่งถึงตอนนั้นซูโอฟาก็โผล่ขึ้นมาจากด้านหลังและถามด้วยความประหลาดใจว่าคุณจะคืนเมืองเวสไวให้กับเวสแกรนจริงหรือ ร็อบยิ้มและพูดว่าหมายความว่าไงที่คืนมันเมืองเวสวินเป็นดินแดนของเวสแกรนมาตลอดและฉันไม่เคยเอามันไป ซูฟาไม่ได้พูดอะไรเธอแค่มองไปที่ร็อบบีด้วยท่าทางแปลกๆซึ่งชัดเจนว่าอย่าโกหกคุณเป็นราชาของที่นี่มาโดยตลอด ร็อบบีกล่าวว่าฉันเป็นแค่คนเกียจคร้านฉันแค่อยากใช้ชีวิตแบบขี้เกียจฉันต้องการสร้างและพัฒนาเมืองเพื่อให้ชีวิตขี้เกียจของฉันดีขึ้นตอนนี้เมืองใหญ่และมีอะไรมากมายบนรถไฟวันนี้ผู้นำเมืองหลายคนยังคงถามฉันว่าจะจัดการกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและบ้านพักคนชราอย่างไรพวกเขาถามฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้และทำให้ฉันปวดหัวผีเท่านั้นที่มีเวลาและอารมณ์ที่จะทำสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและปัญหาบ้านพักคนชราอัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่เราพูดอย่างไรก็ตามมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องการใครสักคนมาจัดการยกเว้นราชินีไม่มีใครที่จะจัดการกับมันได้ดีกว่านี้ ทักษะของซูโอฟาพูดด้วยเสียงต่ำแต่นี่จะยกเมืองของคุณให้กับคนอื่น ฮ่าฮ่าวิสัยทัศน์ของคุณยังเล็กเกินไปร็อบพูดอย่างเฉยชาถ้าฉันต้องการฉันจะฆ่าราชาแห่งอาณาจักรทะเลทรายและราชาแห่งอาณาจักรอัศวินในวินาทีถัดไปและแม้แต่ฆ่าราชาแห่งบิ๊กแท้งในภายหลังและใช้อีกครั้งทำแบบเดียวกันกับเวสแกรนตบมือราชินีและบังคับให้เธอแต่งงานกับฉันถ้าอย่างนั้นฉันขออีกแค่ไม่กี่คนก็จะได้โลกทั้งใบแล้วจะส่งคนไปเมืองนี้หรือไม่ต่างกันอย่างไร คุณทำให้ฉันกลัวเหรอ ฉันพูดแบบนี้ไม่ใช่เพื่อให้คุณกลัว แต่เพื่อบอกว่าฉันไม่สนใจว่าใครเป็นเจ้าของเมืองนี้ ฉันสนใจแค่ว่าฉันจะมีความสุขหรือไม่ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ วันที่สองรุ่งเช้า ในพระราชวังแห่งไบรท์โรสราชินีเรียกรัฐมนตรีที่ไว้ใจที่สุดของเธอ ราชินีพูดด้วยน้ำเสียงโอ่อ่าว่า มีงานยากในวันนี้ข้าต้องมอบให้คนที่กล้าเสียสละตัวเองเพื่ออาณาจักร ข้าต้องบอกเจ้าก่อนว่าหากเจ้าทำภารกิจนี้ เจ้าจะมีการรอดตายอย่างหวุดหวิดบางทีคุณอาจจะกลับบ้านไม่ได้ตลอดชีวิต ถึงตอนนี้รัฐมนตรีต่างตกตะลึงไปแล้วและหลายคนก็ถอยกลับไปอย่างเงียบๆเล็กน้อย ราชินีเห็นทั้งหมดนี้แต่เธอไม่ได้พูดออกมาเป็นเรื่องปกติที่ผู้คนจะกลัวความตาย แต่คงจะแปลกหากพวกเขาไม่กลัวความตายเลย ในเวลานี้ปฏิกิริยาแรกไม่ใช่การถอยแต่กระโดดออกไปเพื่อแสดงว่าพวกเขาหมดแรง โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาแสดงได้ดี คนที่คิดก่อนแล้วค่อยโดดเด่นคือคนที่ภักดีจริงๆราชินีไม่ต้องการตั้งคำถามกับรัฐมนตรีของเธอในลักษณะนี้ เธอไม่รอให้คนเหล่านี้แสดงความคิดเห็น เธอพูดทันที ฉันวางแผนที่จะส่งทีมผู้บริหารไปยังเมืองเวสวินเพื่อจัดตั้งองค์กรเพื่อรับผิดชอบการจัดเก็บภาษีและกิจวัตรประจำวันของเมืองนั้น อย่างที่ทราบกันดีว่าเวสวิน เมืองนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของชายผู้นั้น และความสามารถในการต่อสู้ของเขาเพียงอย่างเดียวก็เปรียบได้กับกองทัพ อาณาจักรของเราเหนื่อยหน่ายกับการจัดการกับกองทัพของมอนราและกองทัพสัตว์ประหลาดในแบล็กไพเมาเทนเราไม่มีความแข็งแกร่งจะสู้รบกับชายผู้นั้นเราจึงปกป้องกำลังพลของเราที่จะประจำการที่นั่นไม่ได้ ทันทีที่พูดออกไปเหล่าเสนาบดีก็อดไม่ได้ที่จะมองหน้ากัน แท้จริงแล้วมันคือภารกิจชีวิตและความตาย แม้ว่าชายผู้นี้จะมีชื่อเสียงที่ดี แต่ทุกคนที่มาร่วมงานล้วนเป็นนักการเมือง ทุกคนรู้ว่าชื่อเสียงของเขาเป็นอย่างไร ชื่อเสียงมักถูกเล่นงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับทีมใหญ่อย่างร็อบ เขาอาจไม่ใช่ตัวจริงที่เขาบอกคุณ บางทีเขาอาจช่วยเหลือผู้คนในด้านหนึ่ง แต่ในทางกลับกันพวกเขาเป็นทาสบางทีเขาอาจช่วยเด็กจรจัดในขณะที่ฆ่าพวกเขาอย่างลับๆและศึกษาการเล่นแร่แปรธาตุที่ชั่วร้ายด้วยเลือดของพวกเขา ของแบบนี้ไม่ได้หายากในโลกนี้พวกเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใครและชื่อเสียงของเขาก็ไม่น่าเชื่อถือเกินไป มีใครจะไปไหม ราชินีกล่าวว่า ข้าจะไม่บังคับเจ้าทำเรื่องอันตรายเช่นนี้ หากมีใครยอมเสี่ยงข้าจะไม่ปฏิบัติต่อเขาอย่างทุเรศในอนาคต รัฐมนตรีมองหน้ากันหลังจากนั้นไม่นานจู่ๆก็มีเสียงที่ภาคภูมิใจดังขึ้น ฉันเต็มใจไป ทุกคนหันกลับมาและเห็นว่าเป็นหมายเลขสามสองผู้ชายคนนี้ถูกร็อบบีฆ่าไปแล้วและตอนนี้เหลือแต่โครงกระดูกเขาหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่ายังไงฉันก็ตายแล้วฉันไม่กลัวความตายเลย ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ พวกเขากำลังสะสมความแข็งแกร่ง ตัวเลข สามสิบสอง เป็นอาจารย์สอนการผลิตไอเทมเวทมนต์ในโรงเรียนเวทมนต์ ในเวลาเดียวกันเขาก็เป็นพรสวรรค์ประเภทสสารภายใน เขาจัดการเอกสารและจัดการงานราชการได้ดี ในความเป็นจริงเขาค่อนข้างมีความสามารถ ราชินีมองดูเขาอย่างลึกซึ้งและพูดว่า คุณถูกฆ่าโดยชายคนนั้นดังนั้นคุณต้องแค้นเขาแน่ๆ คุณขอไปเมืองเวสวินเพื่อจัดการงานราชการ ไม่ใช่ล้างแค้นตัวเอง หมายเลขสามสองรีบพูดว่า ฉันจะทำได้อย่างไรไม่ว่ายังไงฉันมักจะให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณก่อนเสมอ และวางความแค้นส่วนตัวไว้ที่ด้านล่าง ตอนนี้เวสไวทาวอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณแล้ว กลุ่มคนผู้กล้าต้องไปที่เมืองและยึดอำนาจบริหารบ้านเมืองคืนมาได้ช่วงหนึ่ง ถูกชายคนนั้นฆ่าตายก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร แต่ก็ดีแล้วสมรู้ร่วมคิดกับเขาไม่ได้ได้แต่รักษาระยะห่างงานนี้ต้องเป็นของฉัน ราชินีคิดทบทวนแล้วตอบตกลงหากเจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งไปยังเมืองเวสไวสมรู้ร่วมคิดกับร็อบบีและแซงทำเป็นฟังเธอแต่ในความเป็นจริงแล้วกลายเป็นลูกสมุนของร็อบบีมันคงเป็นเรื่องยากมากแต่หมายเลขสามสองภักดีต่อเธอและเป็นศัตรูกับร็อบบีการส่งเขาไปยังเมืองเวสไวจะเป็นการดีที่สุด เขาจะไม่เสี่ยงชีวิตของเขาเขาจะมีสติและต่อสู้เพื่อเมืองแทน เอาล่ะ ราชินีกล่าวอย่างหนักแน่น ฉันจะส่งคุณไปที่นั่นคุณต้องพาเจ้าหน้าที่ธุรการมาด้วย อย่างที่สองการจัดการสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้วิธีนำทุกด้านของเมืองเวสไวกลับมาที่ถนนไบรท์หากคุณเรียนรู้บางอย่างส่งคนไปที่นำมันกลับไปที่ไบรท์โรดทันทีเผื่อว่าเจ้าจะถูกจับได้หลังจากที่เจ้าเรียนรู้มากเกินไป หมายเลขสามสองคุกเข่าข้างหนึ่งใช่ กันยายน ผ่านทางลัดไปยังคริสตัลแคนยอนทีมแบล็กเอิร์ธไนท์ที่นำโดยมาเดเลนโจมตีกลุ่มสัตว์ประหลาดในคริสตัลแคนยอนและขับไล่กองทัพสัตว์ประหลาดที่แอบมองหุบเขากลับไปที่แบล็กไพเมาเทนจากนั้นกองกำลังอื่นๆของราชินีก็ขับไล่สัตว์ประหลาดหลายตัวในภาคใต้ แม้แต่ในเมืองเวสวินก็มีคลื่นของสัตว์ประหลาด แต่สัตว์ประหลาดเหล่านี้ถูกพบโดยทหารยามของเผ่าเอลในป่าบนภูเขาที่ห่างไกลจากเมือง เอลที่สูญเสียบ้านของพวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธและก่อตัวเป็นคลื่นของการซุ่มโจมตีในป่าบนภูเขา ก่อนที่ร็อบบีและเอลซี่จะเคลื่อนไหวได้พวกสัตว์ประหลาดก็ถูกขับไล่และรีบกลับไปที่ภูเขา จากนั้นสัตว์ประหลาดที่โจมตีภูเขาแบล็กไพบ่อยครั้งก็หายไปราวกับว่าไม่มีสัตว์ประหลาดในตอนกลางคืนและทั้งโลกก็เงียบสงบ ร็อบบีก็ตื่นแต่เช้าเช่นกันเขานั่งบนเก้าอี้หินในสวนมือซ้ายถือขนมปังและถ้วยนมที่ลิเลียนยื่นให้ในมือขวา มาเรียนนั่งตรงข้ามกับเก้าอี้หินของเขา โดยมีสูตรคูณอยู่บนหลังของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้หญิงคนนี้มุมานะมากและเรียนเก่งมากด้วยร็อบบีได้สอนวิธีการคำนวณให้เธอตอนนี้เธอคำนวณได้เร็วกว่าร็อบบีท้ายที่สุดร็อบบีไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการคำนวณ แต่มาเรียนเต็มใจอย่างยิ่งที่จะอุทิศตนให้กับการฝึกคำนวณ เธอไม่จำเป็นต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเอาชนะร็อบ ซึ่งทำให้ร็อบเจ็บปวดมากเขาจึงจงใจใช้วิธีแบ่งฝ่ายเพื่อกลั่นแกล้งมารีนะ ในท้ายที่สุดมันกลายเป็นสถานะของการสอนสูตรคูณของมาเรียน เมื่อเห็นว่าเธอคำนวณโจทย์การหารทุกประเภทอย่างชำนาญในขณะที่แบกตารางไว้บนหลังร็อบบี้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คงใช้เวลาไม่กี่วัน เพื่อเอาชนะเขาในแง่ของความเร็วในการคำนวณของส่วน ดูเหมือนว่าหากต้องการรักษาศักดิ์ศรีในฐานะนายไว้เขาต้องกำจัดคนรุ่นหลังเพื่อรังแกเธอ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ร็อบก็กังวลขึ้นมาทันทีถ้าวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้เรียนรู้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ทั้งหมดเท่าที่ทำได้ เขาจะเล่นกับเธอได้อย่างไร ถึงตอนนั้นจะเสียหน้าไหม เมื่อเขาคิดถึงสิ่งนี้เขาก็เห็นนักธนูเอลฟ์สองคนคุ้มกันเอลเอลลงจากเนินเขา ตอนนี้เอลฟ์เหล่านี้รู้แล้วว่าก็อดฟาเธอร์เป็นดอรูอิดผู้ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าประหลาดใจ และหลังจากชินกับมันแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรพวกเอลฟ์มีอายุยืนยาวและพวกเขาเคยชินกับการเปลี่ยนแปลงของเวลา ความผันผวนของชีวิตและแม้แต่ดวงจันทร์ใหม่ วีรบุรุษของเผ่าพันธุ์ต่างๆผ่านเอลฟ์เหมือนขี่ม้าเมื่อพวกเขาออกมาครั้งแรกพวกมันพร่างพรายราวกับดาวตกแต่สุดท้ายพวกมันทั้งหมดก็ร่วงโรย ดังนั้นพวกเขาจึงยอมรับความจริงที่ว่าร็อบบีเป็นดอรูอิดผู้ยิ่งใหญ่อย่างตรงไปตรงมา เอลฟ์ผู้อาวุโสมาหาร็อบและพูดเสียงเบาว่าดอรูอิดผู้ยิ่งใหญ่ฉันมาที่นี่เพื่อคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในป่า โอ้ร็อบบีถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับป่า ผู้อาวุโสกล่าวว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนสัตว์ประหลาดโจมตีทุกที่แต่พวกเขาถูกส่งกลับโดยกองทัพจากทั่วแผ่นดินเป็นเวลาหกเดือน พวกเขาไม่มีกิจกรรมมากนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา คุณคิดอย่างไร ไม่มีอะไรร็อบบีกล่าว คุณไม่ได้คิดเกี่ยวกับมัน ผู้เฒ่าเอลฟ์พูดอย่างหมดหนทาง มีอะไรเหรอ คุณมีความคิดเห็นอะไรเป็นพิเศษไหม ผู้เฒ่าไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดี ฉันไม่คิดว่าสัตว์ประหลาดจะกลัวมนุษย์หรือเอลฟ์มันไม่แปลกที่จู่ๆพวกมันก็จะเงียบลงแบบนี้ โอ้ร็อบบีกล่าวว่า ฉันเข้าใจแล้ว เอลฟ์ผู้อาวุโสไม่เข้าใจคำว่าสะสมพละกำลัง แต่เขาสามารถเดาได้คร่าวๆว่ามันหมายถึงอะไรเขาพยักหน้าและพูดว่า ใช่พวกเขาไม่มามิฉะนั้นจะมีการโจมตีระลอกใหญ่หากพวกเขามา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ผู้เฒ่าเอลมองไปที่กำแพงทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองเวสวินด้วยความกังวลเล็กน้อยและพูดด้วยเสียงต่ำว่าตอนนี้กำแพงสั้นเกินไปหรือไม่ยามนั้นผ่อนคลายเกินไปถ้าเราต้องจัดการกับสัตว์ประหลาดกองทัพที่จะตามมาเราควรเสริมกำลังป้องกันเมือง เขาพูดอย่างจริงจังว่าฉันเกรงว่าหมู่บ้านชั่วคราวที่สร้างโดยเผ่าเอลของเราจะโดนโจมตีก่อนเมื่อเราสัมผัสได้ว่ากองทัพสัตว์ประหลาดกำลังใกล้เข้ามาเราทุกคนจะถอยไปยังพื้นที่เมืองหลัก ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าไม่เป็นไรคุณไม่ได้มาที่นี่นานและยังไม่รู้ประสิทธิภาพการต่อสู้ของเวสไวทาวผู้เฒ่ากล่าวว่าครั้งที่แล้วเราได้เห็นท่าทางที่กล้าหาญของผู้บัญชาการแต่พูดตามตรงจำนวนทหารทั้งหมดยังน้อยเกินไปด้วยจำนวนห้าร้อยคนเราต้องป้องกันเมืองใหญ่ที่มีขนาดเท่า หนึ่งหมื่น คนมีช่องโหว่ทุกที่